วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอุทัยพิมพ์ใจชน อดีตประธานรัฐสภา ได้กล่าวถึงผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร จำเป็นต้องมาจากพรรคที่มีคะแนนเสียงอันดับหนึ่งหรือไม่ว่า ในอดีตส่วนใหญ่จะเป็นคนของรัฐบาล เพราะรัฐบาลมีหน้าที่ขับเคลื่อน และหลายอย่างต้องผ่านสภา เพื่อควบคุมการผลักดันกฎหมายของรัฐบาล แต่โดยจรรยาบรรณและรัฐธรรมนูญกำหนดว่า ทางหลักการรัฐสภาต้องวางตัวเป็นกลาง แต่ในทางปฏิบัติต้องเป็นคนของรัฐบาล นายอุทัยกล่าวต่อว่า ผมมองว่าผู้ที่ทำหน้าที่บนบัลลังก์ควรจะเหมือน conductor การควบคุมอยู่ที่ไม้ในมือ หากผู้ฟังฟังจนจบได้ดีก็ประทับใจ ประธานสภาก็เช่นกัน หากควบคุมสมาชิกให้บรรยากาศการประชุมเป็นไปอย่างราบรื่น ขณะเดียวกันควรมีความเป็นอิสระขาดจากพรรคการเมือง และโดยมารยาทจะไม่เข้าร่วมประชุมกับพรรค ส่วนการควบคุมการประชุมสภาต้องใช้ประสบการณ์หรือไม่ นายอุทัยกล่าวว่า สมัยที่ตนทำหน้าที่สสได้สองปีก็มาทำหน้าที่ นับว่าเป็นผู้แทนใหม่เช่นกัน ส่วนจะต้องแม่นข้อบังคับในการประชุมด้วยหรือไม่ ไม่มีความจำเป็น เพราะคุณสมบัติของสสสมัยนี้ไม่ได้ขี่ควายเข้าสภาแล้ว แต่เป็นผู้มีการศึกษา ข้อบังคับการประชุมไม่เกินหนึ่งร้อยหน้า เชื่อว่าสมาชิกสามารถอ่านและทำความเข้าใจได้ ส่วนพรรคจะเลือกใครมาทำหน้าที่ก็ย่อมเลือกคนที่เคยอยู่ในสภาอยู่แล้ว ผ่านตาในเรื่องของการประชุม และปัญหาระหว่างการประชุม ที่สำคัญคืออยู่ที่ใจ ต้องวางตนเป็นผู้ใหญ่